ช่องเล่านิทาน สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอนิทานเรื่อง โลภจนเป็นบ้า ครั้งหนึ่ง เมื่อนานมาแล้ว มีครอบครัวเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้มีสมาชิกครอบครัวอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน ซึ่งประกอบไปด้วย เศรษฐีทองพูน ผู้เป็นพ่อ และคุณนายทับทิม ผู้เป็นแม่ และทองมากับทองปิว บุตรชายทั้งสองคน ด้วยความมั่งมี และมีกิจการอยู่หลายสาขา จึงทำให้ครอบครัวนี้ร่ำรวยและมั่งคั่ง แต่ถึงแม้ว่า เศรษฐีกับภรรยา พร้อมกับบุตรชายทั้งสองนั้น จะร่ำรวยมากแค่ไหน เศรษฐีทองพูน ผู้เป็นบิดา ก็ไม่เคยสั่งสอนบุตรชายทั้งสองคน ให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่อย่างใด และเศรษฐีผู้เป็นบิดา ยังสั่งสอนบุตรชายทั้งสองคนอยู่เสมอว่า ให้รู้จักแบ่งปัน และมีน้ำใจ หากว่าช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็จงให้ช่วย หากว่าเรื่องนั้นไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ตามมาภายหลัง จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนในครอบครัว กินข้าวกินปลา ร่วมกันเหมือนเช่นเคยแล้ว ด้วยที่เศรษฐีทั้งสองสามีภรรยา ก็มีอายุเพิ่มมากขึ้น และสุขภาพร่างกายก็เริ่มแย่ลง ตามวันและเวลา เศรษฐีจึงได้อบรมและสั่งสอนบุตรชายทั้งสองคนไปว่า ลูกเอ๋ย พ่อกับแม่ ก็มีแต่จะแก่เฒ่าลงไปเรื่อยๆ พ่อกับแม่นั้นคงจะเลี้ยงเจ้าทั้งสองคนตลอดไปคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าบ้านเรานั้น จะร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ถ้าหากเจ้าทั้งสองนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไปใช้ไม่เกิดประโยชน์ จากเศรษฐี เจ้าทั้งสองคนก็อาจจะกลายเป็นขอทานได้ จำคำของพ่อเอาไว้หนาลูกเอ๋ย แล้วอีกอย่างที่พวกเจ้าทั้งสองคนควรจะคิดให้ดี และไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน ที่จะตัดสินใจ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ซึ่งนั่นก็คือ การเลือกเมีย จงตระหนักให้มั่น และจำเอาไว้ว่า หากเจ้าทั้งสองคนจะเลือกผู้หญิงมาเป็นคู่ครอง ขอจงพิจารณาในเรื่องเหล่านี้ให้ถี่ถ้วน ซึ่งนั่นก็คือ อย่าเลือกผู้หญิงที่สวย จนไม่เป็นอันทำอะไร แต่จงเลือกผู้หญิงที่หน้าตาพอใช้ได้ และไม่ต้องร่ำรวยมาก ขอแค่เธอนั้น เป็นคนขยัน และอดทน ช่วยกันทำมาหากิน เท่านี้ชีวิตของลูกทั้งสอง ก็จะมีแต่ความสุขและความเจริญสืบต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อทั้งสองได้ฟังดังนั้น ก็พากันพยักหน้า และรับคำสั่งสอนของเศรษฐีผู้เป็นพ่อ แล้วอยู่มาไม่นานนัก เศรษฐีผู้เป็นพ่อในวัยชราก็ได้ล้มป่วยลง และได้เสียชีวิตจากไปอย่างสงบในเวลาต่อมา จนทำให้คุณนายทับทิม ผู้เป็นภรรยารู้สึกเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ จนทำให้ล้มป่วยลงไปอีกคน แล้วไม่นานคุณนายทับทิม เศรษฐีผู้เป็นมารดา ก็ได้เสียชีวิตตามเศรษฐีทองพูน สามีไปอย่างสงบ เมื่อไม่มีพ่อกับแม่แล้ว บุตรชายทั้งสองคน ก็ได้ช่วยกันดูแลเรือน และดูแลกิจการร้านค้า รวมไปถึงแผงเช่า แทนบิดาและมารดา จนกระทั่งวันหนึ่ง ทองมาผู้เป็นพี่ชาย ก็ได้พบรักกับช่อแก้ว หญิงสาวชาวบ้านที่นำผักผลไม้จากสวน ของพ่อกับแม่ของเธอเอง เข้ามาขายที่ตลาด โดยช่อแก้วนั้นได้มาขอเช่าแผงขายผักและผลไม้ ของทองมากับน้องชาย ด้วยความขยัน และความมานะอดทนของช่อแก้ว หญิงสาวรูปร่างเล็ก ผิวขาวนวลเนียน ถึงแม้ว่าใบหน้าของเธอนั้น จะอาบไปด้วยคราบเหงื่อไคลจากอากาศที่ร้อนจัด และเธอนั้นได้หาผลไม้ ใส่ในตะกร้า เดินเท้าจากบ้านสวนของเธอ จนกระทั่งมาถึงตลาดสด เป็นระยะทางเกือบสองกิโลเห็นจะได้ แต่ช่อแก้ว เธอก็ไม่เคยปริปากบ่นเลยสักคำ และเธอยังไม่เคยค้างค่าเช่าเลยสักครั้งเดียว ด้วยความขยันและอดทน จึงทำให้ทองมา ลูกชายของเศรษฐีนั้น เกิดหลงรักเธอ แล้วอีกอย่างช่อแก้วก็เป็นผู้หญิงที่พ่อได้สั่งสอน ให้ฟังก่อนว่า ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตจากไป ทำให้ทองมาบุตรชายคนโตนั้น หลงรักช่อแก้ว และได้พูดคุยทักทายกัน หญิงสาวอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความที่ทองมาเอง ก็เป็นคนที่นิสัยดี ไม่ถือเนื้อถือตัว และยังเป็นคนที่มีน้ำใจ จึงทำให้หญิงสาวก็ชื่นชอบ และหลงรักทองมาด้วยเช่นกัน ทั้งสองคนจึงได้เรียนรู้และศึกษาดูใจกัน จนกระทั่งวันเวลาผ่านไปหลายเดือน ทั้งทองมากับช่อแก้ว จึงได้ตกลงปลงใจแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกัน โดยทองมานั้นได้ไปสู่ขอช่อแก้วกับพ่อและแม่ของเธอ แต่พ่อและแม่ของหญิงสาว จึงได้ยกที่ดินที่เป็นที่ดินเปล่า พร้อมกับสวนผลไม้ให้กับทั้งสองคน และยังไม่เรียกสินสอดที่มากจนเกินไป ถึงแม้ว่า ทั้งสองท่านรู้ดีว่าทองมานั้นเป็นลูกชายของเศรษฐีและมีทรัพย์สมบัติมาก ทั้งสอง รู้ดีว่าทองมามีสมบัติมากเพียงไร แต่พ่อแม่ของช่อแก้วก็ขอเพียงแค่ ทองมาดูแลและรักช่อแก้วบุตรสาวของตน เท่านี้ทั้งสองคนก็มีความสุขมากแล้ว หลังจากแต่งงานกัน ช่อแก้วเธอก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของทองมา โดยเธอนั้นได้ช่วยงานสามีทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ และยังได้ช่วยดูแลทองมา ผู้เป็นสามีไปด้วย โดยเธอนั้นทำหน้าที่ภรรยาโดยไม่ขาดตกบกพร่อง จึงทำให้ทั้งทองมากับช่อแก้วมีความสุขมาก อยู่มาไม่นาน ทองปลิว น้องชายก็ได้ไปหลงและรักชอบพอกับมาลัย ลูกสาวของพ่อค้าขายข้าวสาร มาลัยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในย่านนั้น ชื่อเสียงและความสวยของเธอทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในคุ้มเหนือคุ้มใต้ ต่างพากันแห่มาทาบทาม และยื่นข้อเสนอขอเลี้ยงดู ด้วยเงินทองคำ ข้าวสาร และรวมไปถึงอย่างอื่นที่เธอนั้นต้องการ ขอแค่มาลัยนั้นบอกมา ด้วยความสวยที่มาลัยนั้นเกิดมาก็มีรูปเป็นทรัพย์ เธอจึงได้ตกลงปลงใจ รับปากรับคำกับทองปิวบุตรชายของเศรษฐี โดยตาชุกพ่อของเธอนั้นได้ขอค่าสินสอดเป็นเงิน และทองคำสิบกิโล และข้าวเปลือกอีกสิบเกวียน และยังขอเรือนหลังใหญ่ ที่เป็นเรือนของเศรษฐีทองพูนกับคุณนายทับทิม ที่ได้ปลูกเอาไว้ และยังได้ขอคนรับใช้ รวมไปถึงคนสวนเพื่อมารับใช้มาลัย ลูกสาวของตนด้วย โดยตาชุกพ่อของมาลัยนั้นอ้างว่า นางมาลัยลูกสาวของข้า เกิดมาข้าไม่เคยใช้ลูกสาวของข้าทำอะไรเลย แล้วอีกอย่างข้าเลี้ยงลูกสาวของข้ามาเป็นอย่างดี ดังนั้นข้าควรที่จะได้ค่าสินสอดทั้งหมด ที่ข้าได้พูดไปทั้งหมดแล้ว ทองปลิวโดยความที่รักมาลัยมาก จึงได้นำเรื่องนี้ไปคุยกับทองมาผู้เป็นพี่ชาย เพื่อขอสินสอดตามที่พ่อของมาลัยนั้นได้ขอมา พี่ทองมา พี่ต้องช่วยข้านะ ข้ารักมาลัยมากเหลือเกิน ข้าขอเรือนของพ่อกับแม่ให้ข้าเถิด ข้าวเปลือกอีกสิบเกวียน ทองคำและเงินสด ขอให้ข้าเถิด ทองมาพี่ชาย พยายามที่จะอธิบายนำคำสอนของเศรษฐีทองพูนก่อนที่ท่านจะตายมาเตือนสติน้องชาย แต่ทองปลิวก็หาฟังไม่ ทองมาจึงได้หันไปถามช่อแก้วภรรยา ช่อแก้วเธอเองก็รักและหวังดีกับทองมาสามี และอีกอย่างเธอเองก็ไม่อยากขัดใจทองปลิว จึงได้พยักหน้ารับคำ ให้ทองมานั้นได้ช่วยทองปลิวน้องชาย ไม่นานทองปลิวก็ได้เรือนหลังใหญ่ รวมไปถึงทองคำ ข้าวเปลือก และวัวควายอีกจำนวนหนึ่ง ทำให้ทองมากับช่อแก้วนั้น ได้ย้ายมาอยู่ที่เรือน ซึ่งเป็นสวนของพ่อตากับแม่ยาย ที่ได้ยกให้ ทั้งสองได้ช่วยกันทำงาน โดยการนำผลไม้ที่ออกผลที่ได้ไปขายตามตลาด และประกาศขายผ่านทางพ่อค้าให้มารับซื้อในไร่ จึงทำให้ทั้งสองเริ่มมีเงินเก็บออมมากขึ้นอีกครั้ง ส่วนทองปลิวกับมาลัยนั้น หลังจากแต่งงานกันได้ไม่นาน ทั้งสองก็ได้ทะเลาะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง เงินทองที่ได้ก็หมดลงเรื่อยๆ แถมตาชุกพ่อตานั้น ได้สั่งให้ลูกสาวมาขอเงินกับลูกเขยอยู่บ่อยครั้ง หลายปีผ่านไป เงินทองที่ทองปลิวได้มาจากพี่ชาย ก็ได้หมดลง เหลือเพียงแค่เรือนหลังใหญ่ ที่เป็นสมบัติของพ่อกับแม่ ของทองปลิว พี่ขายเรือนให้กับเจ้าเมืองเถิด ฉันไม่มีเงิน ไม่มีทองคำใส่แล้ว ฉันอยู่ไม่ได้ดอก ฉันอายคนอื่นเขา มาลัยสั่งให้ทองปลิวผู้เป็นสามีขายเรือน เพื่อเอาเงินมาให้กับเธอ ทองปลิวลังเลอยู่นานหลายเดือน แต่ด้วยความรักและหลงเมีย ชายหนุ่มจึงได้ตัดสินใจ ที่จะขายเรือนและขายสมบัติของพ่อแม่ เมื่อได้เงินจากการขายเรือนมาแล้ว มาลัยก็ได้นำเงินที่ได้ไปซื้อสร้อยทองซึ่งเป็นทองคำเส้นโตๆและนำเงินบางส่วนไปให้กับตาชุกพ่อของเธอเอาไปเล่นการพนันในบ่อน จนกระทั่งเงินเริ่มหมดทองปลิวไม่มีบ้านอยู่ไม่มีทรัพย์สมบัติ มาเลี้ยงดูมาลัยจึงทำให้มาลัยเริ่มปันใจให้กับชายมากหน้าหลายตาขอแค่ผู้ชายเหล่านั้นมีเงินให้เธอใช้จ่ายอย่างสบายทำให้คนในตลาดต่างพากันล่ำลือและออกไปนินทาต่างๆนานาว่าหญิงโลภมากจนเป็นบ้า ยอมเอาเรือนร่างของตัวเองเพื่อแลกกับเงินเรื่องนี้จึงดังไปถึงหูของทองปลิวผู้เป็นสามีแต่ทองปลิวเองก็ไม่เชื่อคิดว่าคนใส่ร้ายเมียตนเองจนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งเมื่อทองปลิวกำลังจะหลับมาลัยได้แอบไปหาผู้ชายที่เป็นพ่อค้า ที่มากับคาราวานขนสินค้า ทองปลิวเองที่ยังหลับไม่สนิทจึงได้ตามมาทองปลิวได้เห็นกับตาตนเองจึงได้ด่าทอมาลัยด้วยถ้อยคำหยาบคาย มาลัยเธอไม่สน แถมยังขนข้าวของ หนีไปกับชายดังกล่าวทองปลิวเสียใจในความผิดพลาด ครั้งนี้มาก จึงได้ตัดสินใจบากหน้าไปหาพี่ชายกับพี่สะใภ้ที่บ้านสวนของพ่อตาแม่ยายของพี่ชาย ทองปลิวน้องพี่ เจ้าอย่าคิดมากไปเลย พี่มีเงินมีที่ทางบ้าง พี่จะปลูกเรือนให้กับเจ้า จงตั้งใจทำงานเถิด ขยันทำงานไม่มีทางอดตายดอกน้องพี่ทองปลิวร้องไห้โฮออกมาทั้งน้ำตาก่อนจะยกมือไหว้ขอบคุณน้ำใจพี่ชายกับพี่สะใภ้โดยความผิดที่ได้ทำมา กับมาลัย ความโลภบดบังทุกอย่าง มาลัยเธอได้ไปกับผู้ชายมากหน้าหลายตา จนความสวยของเธอนั้นไร้ค่า ชายใดเห็นก็ต่างพากันเมินหน้าหนีและไม่สนใจเธอเหมือนเช่นเมื่อก่อน จึงทำให้เธอนั้นไม่มีที่ไป และหวนกลับมาหาทองปลิวสามีเก่า แต่ทองปลิวเองก็ปฏิเสธและยังได้ขับไล่เธออย่างไม่ใยดีทำให้มาลัยกลายเป็นหญิงเร่ร่อนโลภมากจนเป็นบ้า บางวันเธอนั้นขาดสติถึงขั้นเดินแก้ผ้าไปตามถนนใครผ่านไปผ่านมาต่างพากันส่ายหน้าส่วนตาชุกพ่อของมาลัยก็ติดการพนันจนเป็นหนี้หัวโตโดนพวกนักเลงรุมกระทืบทำร้ายจนปางตายจนกลายเป็นคนพิการเดินเหินไม่ได้อาศัยกินข้าววัดไปวันๆพอประทังชีวิต ส่วนทางด้านทองมากับช่อแก้ว ด้วยความขยันหมั่นเพียรของทั้งสองคน ช่วยกันทำงานจนร่ำรวยขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสองมีลูกด้วยกันถึงสองคน ทั้งทองมากับช่อแก้ว ได้ช่วยกันดูแลบ้าน ดูแลสวน และยังได้ช่วยกันอบรมสั่งสอนลูกๆทั้งสอง ให้เป็นคนดี โดยมีทองปลิว ที่ยังไม่ตกลงปลงใจใช้ชีวิตกับใคร น้องชายคอยช่วยเหลืออยู่เป็นประจำ จึงทำให้ครอบครัวนี้มีความสุขมากขึ้นตามลำดับ